ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์รวยเละเป๊ะปังคือราศี กุมครับ
รวยแล้วมันเป๊ะปังไปว่ารวยมากแล้วชุบทันทีอันนี้มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมและเป็นในช่วงนี้เท่านั้นนะครับเพราะชาวราศีกุมดวงยังไม่ดีครับดวงหนึ่งปีที่ผ่านมาเบื่อเซ็งล้าหมดแรงอ่อนกำลังมีคำถามข้อนี้มาเป็นกำลังใจให้คุณที่เกิดในราศีกุมแหมมันชื่นใจถูกต้องไหมครับเหมือนฝนหยาดน้ำจากฟ้าชโลมจิตใจให้ชุ่มฉ่ำยามที่เหี่ยวแห้งและเหนื่อยล้า นี่คือบรรยากาศรวมๆของชาวราศีกุมเป็นกันครับเพราะดาวประจำตัวยังโคจรเป็นประปูปูปะปะหมดแรงออกกำลัง จะดีเมื่อไหร่สี่สิงหา และช่วงนี้ล่ะมีเกณฑ์สั้นๆ ดาวพฤหัสบดี แม้จะโคจรเป็นมรณะในดวงชะตาก็ตามที แต่มีดาวหลายดวงโคจรเกื้อกูลในความเป็นไป ให้ชาวราศีกุมนั้นมีโชคลาภสมปรารถนา จะมีโอกาสที่มีดาวศุกร์โคจรในเรือนการเงินดาวพุธเป็นมหาอุด แล้วดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสบดีก็โคจรในเรือนพุธเป็นเกษตรสลับเรือน ไม่มีเป็นมีเพราะฉะนั้นการกลับดวงแบบนี้ต้องหาโบราณเขาหาพระหรือว่าพระมเหสวน พระกลับพระมองทางไหนก็เป็นพระกลับไปกลับมาพระตั้งหงายคือพระมเหสวนสวนไงกลับ ปัจจุบันหาอะไรเหรียญพระราหูทรงครุฑ วัดเจ้าอามและไปร่วมสร้างบรรณศาลา พญานาคราช ที่จะประดิษฐาน ปู่ศรีสุโธวิรูปักโขนคราชเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์รวยเละเป๊ะปังได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ